รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับโนนและก็พี่ภูมินะคะ โอ้โห สัปดาห์นี้ค่ะ โจทย์รักเลือกได้ของเราเนี่ยต้องบอกว่าทำให้น้องๆ หนุ่มๆ โรงเรียนทวีทาพิเศษถึงกับของขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ผู้ชายที่ร้องไห้เพราะว่าความรักเป็นผู้ชายที่อ่อนแอจริงไหมคะ
ไม่จริงครับ
ไม่ฮะคือเขาอาจจะแบบ ช็อก
เคยเสียน้ำตาเพราะความรักไหมครับ
ไม่ครับ ไม่เคยมีแฟน
ไม่เคยมีแฟนเลย ในช่วงนี้ใครก็ตามที่ความรักไม่สดใส เคลียร์มาผ่านทางรายการของเรา เดี๋ยวกูรักเราจัดให้นะครับ ทุกเรื่องราวดราม่าชีวิตรักคุณเราเคลียร์ได้หมดแน่นอนครับ
คราวนี้พอทำไปนานๆแล้วคุณเอกจะเริ่มรู้สึกว่าต่อมจิตสำนึกเริ่มทำงานแล้วสุขทางกายอ่ะแต่มันเศร้าทางใจ รู้สึกว่าตัวเองกำลังเสียความมีคุณค่าที่ตัวเองทำสิ่งที่ผิด เห็นไหมครับนี่คือฤทธิ์ข้างเคียงของเรื่องเซ็กที่ไม่เหมาะสม